ครบรอบ 14 ปี SuckSeed หนังคนห่วยที่โคตรได้ใจ มีเพื่อนดีเท่ากับ โชคดี มีเพื่อนบ้าบอเท่ากับโชคดีชิบหาย แต่ถ้ามีเพื่อนที่ลากกันไปตั้งวงดนตรีทั้งที่เล่นไม่เป็นเลย อันนี้ไม่รู้ว่าโชคดีหรือซวยกันแน่ SuckSeed ห่วยขั้นเทพเป็นหนังวัยรุ่นที่โคตรจะเป็นวัยรุ่นจริงๆ เพราะไม่มีใคร perfect ไม่มีใครเท่แบบพระเอกการ์ตูน มีแต่เด็กผู้ชายกากๆ3คนที่พยายามจะเป็น rockstar เพื่อให้สาวมองแต่แทนที่จะมองเพราะเท่ส่วนมากคนเขามองเพราะฮา คนเราจะตั้งวงดนตรีไปทำไม ก็เพราะอยากจีบสาวไง นี่คือเหตุผลของสามหน่อที่ตัดสินใจตั้งวงกับเพื่อนซีสุดเพี้ยนแม้ว่าพวกเขาจะเล่นดนตรีได้ห่วยบรมก็ตาม แต่คนเราก็ไม่ได้ต้องการเหตุผลเยอะไปกว่าการทำตามใจตัวเองนี่แหละ เป็นหนังที่ดูแล้วสัมผัสถึงความเป็นวัยรุ่นโคตรจริงใจโคตรธรรมชาติ และเป็นเรื่องของ passion ที่อยากทำอะไรบางอย่าง ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้เกี่ยวกับการชนะหรือแพ้หรอกแต่เป็นเรื่องของการได้ลองได้ล้มได้หัวเราะเยาะในความห่วยของตัวเองของทั้งเราและเพื่อนไปพร้อมกันก็เท่านั้นเอง